คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว
คุณอ้น มาเล่าเรื่องคืนขึ้นดอยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณอ้นไปเที่ยวป่าแล้วก็ได้พูดคุยกับพี่เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง ตอนเข้าไป ดับไฟป่าครับทำให้ได้เจอกับเรื่องหลอนๆตามมาเหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับ Go Home มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายของคุณอ้นกันเลยครับสวัสดีครับคุณอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับพี่แจ็ค
แหมเราคุยกันล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ใช่ครับพี่แจ็คครับ
คืนขึ้นดอย
คืนขึ้นดอย
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นในป่า
ในในป่าอีกเช่นเดียวกันนะครับ
เออแต่ตอนนั้นมันเกิดขึ้นตอนที่ไปดับไฟป่าเหรอ
อ่าเรื่องเรื่องนี้หรือว่าเรื่องคืนขึ้นดอยครับพี่พี่แจ็ค
ไม่ไม่เรื่องเนี้ยที่บอกว่าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งตอนที่เข้าไปดับไฟป่า
เรื่องนี้ อ๋อเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยในระหว่างการไปทำคลิปช่องเที่ยวได้ไม่เบื่อกับผมนี่แหละครับแล้วผมต้องการคนในพื้นที่นำทางเข้าไปในป่าก็เลยได้ได้พี่ที่เขาเคยเป็นอาสาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับพี่แจ็ค
อ อ๋อ อืม อืม อ๋ออุ้ยน่าสนใจน่าสนใจเรื่องในป่า
ครับ
โกโฮมที่ว่านี้เป็นยังไงครับคุณอ้น
ครับ คืออย่างที่ผมเกริ่นไปอะนะครับพี่แจ๊คครับว่าผมได้มีโอกาสไปเที่ยวป่าทางภาคเหนือ
ครับ
ก็ปักหมุดเลยครับว่าจะต้องไปที่นี่แล้วก็ด้วยการเดินเท้าเดินอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไปไกลเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินก็เลยต้องมีคนพื้นที่นำทางไปครับก็ได้หาคนในพื้นที่
อืม
นำทางคราวเนี้ยก็ได้พี่คนนี้มาครับ ก็ระหว่างทางครับ เขาก็ได้เล่าเรื่องหนึ่งครับผมเนี่ยผมตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่าซะทีเดียวผมเนี่ยนะครับเป็นคนถามเขาเองนะฮะว่าพี่
อืม
ทำงานในป่าแบบเนี้ยครับ มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับป่าที่มันน่ากลัวน่ากลัวแบบเกิดขึ้นกับตัวพี่เองบ้างไหม
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าจะเอาเป็นเรื่องราวน่ากลัวเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอเลย
อืม ครับ
เพราะว่าเขาก็โตกับที่เนี่ยมาตั้งแต่เด็กมีเพื่อนเป็นพรานอะไรแบบเนี้ยครับเขาก็ไม่ค่อยเจออะไร
อืม
นะครับจนมาถึงวันนั้นนะครับที่เขาได้เป็นอาสาเข้าไปช่วยดับไฟป่า
ครับ
เขาก็เลยได้เจอเรื่องราวที่แปลก แล้วก็เรื่องราวเรื่องนี้เกิดความสูญเสียด้วย
อ่า อ่า
นะครับ
ครับ
ผมจะใช้นามสมมุติทั้งหมดเลยนะครับพี่แจ๊คครับ
ครับ
นะฮะสถานที่ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะครับ
อืมอืมอืม
เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพี่นิดครับ
ครับ
พี่นิดเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังว่า เขาได้รับภารกิจนะครับได้เข้าไปช่วยดับไฟป่า
อืม
ในช่วงเวลากลางคืน
ครับ
ซึ่งในช่วงเวลาของกลางคืนเนี่ยนะครับ อ่าผู้นำชุมชนเนี่ยเขาจะเฟ้นหาเลยฮะว่าจะต้องเป็นคนที่ชำนาญพื้นที่เป็นคนในพื้นที่แล้วก็เดินป่าแถบนี้บ่อย เพื่อที่จะเข้าไปดับไฟป่าในช่วงของเวลากลางคืน
อืม ครับ
ซึ่งลักษณะการดับไฟป่าเนี่ยนะครับเขาก็จะดับทั้งกลางวันดับทั้งกลางคืน
อืม
ซึ่งกลางคืนเนี่ยมันก็จะเห็นไฟชัดเจนกว่ากลางวันเพราะว่าเวลากลางวันเนี่ยเราจะอาศัยแค่เห็นควันไฟเพราะด้วยแสงอะไรแบบนี้มันจะไม่เห็นในในกลุ่มของไฟที่อาจจะอยู่ในซอกในหลืบอะไรแบบนี้ครับก็จะต้องใช้ทีมงานที่จะต้องเดินเท้าเข้าไป
อืม ครับ
ในป่าลึกนะครับเพราะว่าไฟพวกนี้จะชอบไปไหม้อยู่บนยอดดอยสูงๆอะไรแบบนี้ครับต้องใช้อาศัยคนที่ชำนาญทาง
อืม
พี่นิดเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ชำนาญเส้นทางในพื้นที่นี้
ครับ
ก็ได้ถูกเฟ้นเลือกไปไปกับเพื่อนอีกสองคนครับเพื่อนอีกสองคนของเขาเนี่ยก็คือพี่ชาติแล้วก็พี่หม่อง
อืม
ซึ่งพี่หม่องเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นพรานในป่าทางด้านแถบนี้เลยทีเดียวเลยนะฮะก็ถือว่า
ครับ
แก๊งเนี่ยสามคนเนี่ยถือว่าได้ไปช่วยดับไฟป่าถือว่าเป็นแก๊ง adventure เลย
อืม
นะครับถือว่าเป็นทีมงานที่ perfect มากๆเพราะว่าเขาเดินป่าได้ลึกมากทั้งสามคน
ครับ
นะครับหลังจากที่ได้ฟอร์มทีมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับในช่วงของหัวค่ำครับก่อนที่จะเดินทางเข้าไปดับไฟป่ากันจริงๆเนี่ยก็จะมีหัวหน้าหน่วยเนี่ยนะครับเขาก็จะมาชี้แจงก่อนว่าในส่วนของการรวมพลเนี่ยเราจะแบ่งเป็นกี่ทีม
อืม อา
ชี้จุดให้เห็นก่อนนะครับว่าไฟอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
แล้วก็จะปล่อยทีมออกไป ระหว่างที่ก่อนที่จะปล่อยทีมออกไปอ่ะก็ต้องแจกจ่ายในเรื่องราวของอุปกรณ์นะครับที่จะต้องเข้าไปในป่าอย่างไม้ตบอุปกรณ์ดับไฟเช่นน้ำอะไรแบบนี้ครับก็จะต้องสะพายแบกหลังกันไปอุปกรณ์สื่อสารซึ่งอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยพี่นิดแกเล่าให้ฟังว่ามันไม่เพียงพอ
อืม
ก็เลยแกก็เลยเสียสละให้กับกลุ่มอื่นเข้าไป
ครับ
ซึ่งในกลุ่มของตัวเองสามคนเนี่ยนะครับก็ไม่มีอุปกรณ์สื่อสาร คราวนี้เนี่ยเพื่อนที่ไปด้วยกันชื่อพี่ชาติเนี่ยก็ถามว่าพี่นิดแล้วเราเนี่ยไม่มีอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยเราจะติดต่อกับคนข้างนอกยังไง
อืม
พี่นิดแกก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราเดินป่าแถวนี้บ่อยพี่เตรียมประทัดไปแล้ว
ครับ
เองมีไฟฉายใช่ไหมล่ะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าถ้าเราเกิดเหตุการณ์ที่มันฉุกละหุกจริงๆหรือว่าต้องการความช่วยเหลือจริงๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะจุดประทัดเองก็ส่องไฟขึ้นฟ้าให้มันเห็นเลยว่าเราอยู่จุดนี้จุดนี้นะเดี๋ยวเขาก็มาช่วยเราเอง
อืม อืม ครับ
พี่ชาติแกได้ยินอย่างนั้นก็โอ้สบายใจ นะครับก็เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของครับสะพายขึ้นหลัง
อืม
เพื่อที่จะเดินเข้าไปในป่า
ครับ
เดินไปได้สักระยะหนึ่งครับ พี่หม่องก็ บอกว่าพี่ๆหยุดก่อน เดี๋ยวผมทำพิธีนิดนึงแกก็ควักเป็นสวยดอก
อืม
นะครับแล้วแกก็ออกมาท่องมนต์คาถาอะไรแกแกก็ปักไว้ที่พื้นดิน
ครับ
นะครับอีกสองคนก็พนมมือตามแล้วก็เดินเข้าป่าไป คราวนี้เนี่ยด้วยที่เส้นทางที่เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสันเขาเวลาไฟป่ามันไหม้เนี่ยมันไหม้จากด้านล่างขึ้นมา
อืม
การที่จะลงไปดับเนี่ยมันต้องใช้ความชำนาญฮะพี่แจ๊คครับ
ครับ
ระหว่างทางที่แกจะลงไปดับเนี่ยนะครับแกก็เห็นแนวเขาเนี่ยนะครับโอ้โหเป็น เส้นของไฟเลยแกก็พยายามที่จะตบตีไปเรื่อยๆอะครับ
อืม
จนแนวไฟตรงนั้นเนี่ยนะครับมันดับเกือบหมดละ
ครับ
นะฮะไม่ไม่มีคิดว่าไม่น่าจะมีไฟในในช่วงของในส่วนของเส้นทางตรงนี้ละ
ครับ
พี่ชาติแกก็บอกว่าพี่นิด เราหาที่พักกันบริเวณนี้สักหน่อยไหมพี่
อืม
เดี๋ยวผมว่าถ้าเราไม่พักกันตรงนี้เดี๋ยวถ้าไปพักข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีที่พักนะ
ครับ
พี่นิดแกก็บอกว่าเฮ้ยชาติเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเช็คแถวนี้ดูให้เรียบร้อยอีกสักนิดนึง
อืม
เดี๋ยวพี่จะพาเองไปพักข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเป็นเนินเป็นลานเดี๋ยวเราอาจจะได้แบบทำอาหารกินกันนิดหน่อยกลางคืนแล้วก็คอยดูเพราะว่ามันอยู่ในมุมสูงถ้าเราเห็นไฟเนี่ยเราจะได้ออกจากจุดนั้นทัน
อืม ครับ
คราวนี้เนี่ยทั้งสามคนเนี่ยนะครับก็ตบไฟไปเรื่อยๆครับเขี่ยไฟไปนะครับดูตรงไหนที่มันยังดับไม่สนิทเนี่ยนะครับ พี่หม่องแกก็จะเอาน้ำเนี่ยนะครับที่สะพายมาเนี่ยฉีดไปเรื่อยๆ
อืม
จนไปถึงจุดที่เขาพูดถึงกัน เป็นจุดที่อยู่ในมุมสูงนะครับแล้วก็มองเห็น ตัวที่เป็นแนวเขาเนี่ยได้เกือบทั้งหมดเป็นยุทธศาสตร์ที่ดี พี่นิดแกก็เลยบอกว่ามองตรงนี้เป็นยังไงบ้างวะ โอเคไหมถ้าเราจะ พักกันตรงนี้
อืม
ด้วยที่พี่หม่องแกก็เป็นนายพรานนะครับ
ครับ
แกก็เลยบอกว่า พี่นิดเอาอย่างนี้ดีกว่าผมพูดว่าเอาตรงๆเลยนะเดี๋ยวเราไปพักกันสักอีกม่อนดอยดีกว่าพี่
อืม อืม
อย่าอย่าอย่าพักตรงนี้เลย
อืม
ทำไมทำไมวะหม่อง ตรงนี้มันเป็นมันเป็นลานดีนะเราก็จุดยุทธศาสตร์มองเห็นไฟเห็นอะไรแบบนี้ดี
ครับ
ทำไมไม่พักสักตรงนี้เลยวะหม่อง
อืม
พี่หม่องแกก็บอกว่าเอานะพี่เชื่อผมเถอะ ไปพักตรงนั้นเถอะพี่ตรงที่ผมบอกพี่เนี่ยตรงนั้นมันก็มีศาลาเป็นศาลาของเจ้าหน้าที่เขามาปลูกไว้
อืม ครับ
มันจะสะดวกกว่านะพี่
อืม
เฮ้ยเชื่อพี่เธอมอง พักซะตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้มองเนี่ยจุดตรงเนี้ยมันดูวิวสวยด้วยนะ
ครับ
ไปตรงนั้นน่ะมันไกล
ครับ
พี่ว่าถ้าสมมุติว่าเดินไปอีกนิดนึงถ้าไฟไปไม่ถึงอ่ะเราได้ย้อนกลับมาอีกนะมอง
อืม
อ่ะพี่แล้วแต่พี่ตามใจพี่ก็แล้วกัน
ครับ
นะครับทั้งสามคนก็เริ่มที่จะเอาสัมภาระเนี่ยนะครับออกมาวางออกมาเตรียม
อืม
นะครับเตรียมแก๊สกระป๋องเพื่อที่จะต้มกาแฟทานกันในช่วงของกลางคืน
ครับ
ก็ทำอาหารอุ่นอาหารที่เตรียมไปกันครับ
ครับ
ทานกันได้สักพักหนึ่ง ได้เห็นเหมือนมีใบไม้ขยับแล้วก็มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้
อืม อืม
พี่หม่องก็คว้าไฟฉายครับส่องเข้าไปในทางนั้น
ครับ
นะฮะพี่ชาติก็ร่วมด้วยจับไฟฉายเหมือนกันส่องเข้าไปในทางนั้นเหมือนกัน
อืม
มองไปสักพักหนึ่งฮะพี่แจ็ค
ครับ
เห็นเป็นชายร่างใหญ่
อืม
เดินออกมาจากแนวป่า
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่คนไทย
อา
เป็นชาวต่างชาติ
อา
ผมผมจะเรียกสั้นๆว่าฝรั่งก็แล้วกัน
เป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่งฮะ
อา
ในช่วงเวลาสี่ห้าทุ่มฮะมีฝรั่งเดินออกมาจากชายป่า
ครับ อืม
นะครับแล้วเดินออกมาเหมือนเหมือนแบบหาทางกลับบ้านนะ
ครับ
พอเดินเข้ามาถึงใกล้ๆเนี่ยนะครับอ่ากลุ่มทั้งสามคนเขาก็ทำหน้าเลิ่กลั่กเพราะว่าไม่มีใครที่จะสนทนากับเขาได้แน่นอนนะครับไม่มีใครที่จะพูดกับเขาได้แบบเป็นจิตจลักษณะว่ามายังไงมาจากไหน
อืม ครับ
นะฮะพอฝรั่งคนนั้นเขาเดินเข้ามาใกล้พี่ๆทั้งสามคนเนี่ยนะครับเขาก็พูดขึ้นมาว่า go home
อืม
go home
กลับบ้าน
ครับเขาบอกว่า
เออเออ
go home
ๆ
go home
เออ
พี่ชาติเขาก็พี่พี่เราเพิ่งมานะ
เออ
ทำไมเขาให้เรากลับบ้านนะ
เออ
พี่นิดแกก็สวนกลับไปเลยนะครับไอ้ชาติเขาไม่ได้บอกให้เรากลับบ้าน
เออ
พี่ว่าเนี่ยเขาอะบอกว่าเขาจะกลับบ้านพี่นิดก็เลยสวนไปเลยนะครับว่า you go home พูดเป็นเป็นภาษาที่แบบแกพอจะสื่อสารได้
อา
ตอนเนี้ยฝรั่งก็พยักหน้า
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยพี่นิดแกก็เลยชี้ชี้ให้นั่งข้างๆนะครับให้ให้ให้ลงมานั่งก่อนให้จากยืนเนี่ยนะครับลงมานั่งแกก็ค่อยๆนั่งเป็นในท่าลักษณะนั่งอย่างยองครับ
อืม ครับ
แล้วก็มองมาที่พี่ทั้งสามคน
อืม
พี่นิดแกก็เลยชี้ไปที่หม้อกาแฟที่กำลังต้มอยู่ you coffee ฝรั่งคนนั้นเขาก็ไม่พูดอะไรครับแล้วเขาก็ส่ายหน้าแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า
อืม อืม
go home
อืม
go home คราวนี้เนี่ยพี่ชาติด้วยความที่แกเป็นคนที่ปากไม่ค่อยดี
อา
นะครับแกก็เลยสวนขึ้นไปเลยอะครับว่าโอ้ฝรั่งนี่ยังไงอะพี่อยู่ดีๆก็
อืม
go home go home เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้กลับบ้านเก่าเชื่อผมสิพี่
ครับ
พี่นิดแกก็เลยหันกลับไปสวนว่าเฮ้ยชาติเอ็งระวังคำพูดหน่อยนะเขาอะถ้าฟังไทยได้เนี่ย
อืม อืม
เขาเนี่ยเล่นแน่นะคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ฝรั่งเขาก็เหมือนทำหน้าทำตาเนี่ยนะครับขึงขังใส่พี่ชาติเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับทำหน้าทำตาไม่ค่อยดีเหมือนจะฟังออกว่าพี่ชาติเนี่ยพูดอะไร
อา อา
แต่ด้วยระหว่างที่ทั้งสามคนนั้นเนี่ยนะครับกำลังอยู่กับความงงครับว่าฝรั่งคนนี้เนี่ยมาจากไหน
ครับ
พี่หม่องสะกิดพี่ ผมว่ามันมันมีอะไรแปลกๆนะพี่
เออมันแปลกๆนะ
ผมว่าผมว่ามันมันคุ้นๆด้วยแหละผมผมคุ้นๆนะพี่ผมคุ้นๆ
อ่า อ่า
เฮ้ยคุ้นอะไรวะมอง ก็เนี่ยผมคุ้นพื้นที่แถวนี้จังเลยพี่แต่ผมไม่ชัดเจนว่าผมผมเคยมาตอนไหนมันเหมือนเดจาวู
ครับ
เหรอหม่องเคยมาเดินแถวนี้ด้วยเหรอ
อืม
ก็ผมเคยมานะแต่ผมเหมือนคุ้นๆที่แถวนี้มากๆเลย
ครับ
เอาเหอะเอาเหอะกินกินเดี๋ยวเราดับไฟเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพาฝรั่งกลับไปด้วยเอาของฝากไปฝากเขาซะหน่อยพวกข้างนอกเขาจะได้ตกใจว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมีฝรั่งตามเรามา
อืม
เขาจะได้ว่าเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดเป็นไกด์ได้ด้วย
ครับ
นะครับก็พูดเหมือนติดตลกไปอะฮะแต่ฝรั่งเขาไม่ตลกด้วยฮะเวลานั้น
อืม
ฝรั่งเขาทำหน้าตาขึงขังแล้วเขาก็ ก้มหน้าพูดแต่ go home go home
อืม
เขาเนี่ยพี่ชาติเขาก็เริ่มแบบเหมือนเหมือนจะมีอารมณ์นะครับ
ครับ
พี่ผมว่าปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละแล้วเราก็ไปดับไฟของเราต่อไปเถอะเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์อะไรข้างหน้าก็ค่อยว่ากันแต่พี่ชาติเนี่ยแกบอกว่า
อืม
ถ้าทำอย่างอ่าแต่พี่นิดเนี่ยแกบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ เราจะเหมือนทิ้งเขาไว้นะชาติ
ครับ
เราต้องเอาเขาไปด้วยเดี๋ยวเราก็พาเขาไปดับไฟด้วยนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวพอไปถึงตรงจุดที่มันไม่มีไฟละเดี๋ยวเราค่อยกลับแล้วพาเขากลับไปส่งข้างนอกกัน
อืม
คราวนี้ทั้งสามคนก็ทยอยกันเก็บฮะ เก็บในเรื่องราวของของที่ที่จะเตรียมไปต่อแต่ฝรั่งคนนั้นเนี่ยนะครับที่พี่นิดเล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาก็ยังนั่งยองๆแล้วก็มองดูทั้งสามคนเนี่ยนะครับเก็บข้าวเก็บของใส่กระเป๋า
อืม อืม
คราวนี้เนี่ยในจุดที่ทั้งสามคนเนี่ยนะครับจะต้องลุกขึ้น แล้วก็เดินออกจากจุดนั้นเนี่ย ฝรั่งคนนั้นเนี่ยนะฮะเขา you go home
อืม
go home พี่ๆทั้งสามคนเขาก็ทำไม้ทำมือนะครับว่าโอเคมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ฝรั่งเขาส่ายหน้าฮะ
ครับ อืม
ฝรั่งเขาส่ายหน้า แล้วเขาชี้ไปข้างหลัง ทำมือขึ้นมานะครับ
อืม
ช้าๆแล้วก็ชี้ไปข้างหลัง
อืม
คราวนี้เนี่ย พี่หม่องเขาก็บอกว่า พี่ชาติ ผมว่ามันแปลกๆนะ
อ่า
พี่ชาติก็บอกว่าแล้วแต่พี่นิดเขาเถอะถ้าพี่นิดเขาจะเอาไปด้วยเนี่ยก็ต้องไปด้วยวะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยพี่นิดก็บอกว่า ยังไงก็ต้องเอาเขาไปด้วยเพราะว่าถ้าปล่อยไว้กลางป่าแบบนี้เขาหลงทางเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นก็จะว่าเราถ้ามีข่าวว่ามีฝรั่งหลงทางในป่าเนี่ยแล้วไม่พาเขาออกมาเนี่ย
อืม
เขาก็จะโทษเราอีก
ครับ
คราวนี้เนี่ย พี่นิดเขาก็เลย บอกว่า ยูยูมาทางนี้มาทางนี้พูดเป็นภาษาภาษาไทยอะนะครับทำไม้ทำมือทำภาษากายแต่ฝรั่งคนนั้นไม่ฟัง
อืม อืม
นะฮะหันหลังแล้วก็เดินไป
ครับ
คราวนี้เนี่ยพี่นิดเขาก็เฮ้ยทำไงวะ เขาเดินเข้าป่าไปแล้วอ่ะ
ครับ
พี่ชายก็บอกปล่อยไปเลยพี่เราไปตามทางของเราดีกว่าปล่อยเขาไป
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มองเดี๋ยวเราเดินตามกันมาคราวนี้พี่ชาติเขาก็ด้วยด้วยการที่ว่าไม่ค่อยอยากจะไป ด้วยเห็นอะไรที่มันผิดแปลกเหมือนเหมือนพี่หม่องพูด
อืม
นะครับแต่พี่นิดแกเดินนำไปแล้วฮะ
ครับ
ก็ต้องตามพี่นิด
ครับ
ก็เดินตามพี่นิดไปครับ สักระยะหนึ่งออกจากชายป่าไปได้เนี่ยเป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะ
อืมอืม
เหมือนพี่ชาติแกเดินไวแล้วก็เดินนำทั้งสองคนนั้นไปอะพี่แจ็ค
อืมอืม
คราวนี้เนี่ยพี่หม่องกับพี่ชาติอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ เขาก็เลยบอกว่า
ครับ
เอายังไงดีพี่ถ้าพี่นิดเดินนำไปอีกนิดนึงเนี่ยนะผมว่ามันจะเกิดอันตรายได้นะ
ครับ
จังหวะนั้นนะฮะ พี่หม่องกระโดดคว้าตัว พี่นิดอย่างรวดเร็วครับ
อืม อืม
แล้ว มองไปข้างหน้าเนี่ยครับพี่แจ็คมันเป็น หน้าผาปากหน้าผาปากหน้าผาแต่ว่าฝรั่งคนนั้นเนี่ยเขาไปยืนอยู่บนปากหน้าผา
อืม ครับ
แล้วนั่งยองๆคราวนี้พี่ชาติเขาบอกพี่มันเป็นจังหวะที่รวดเร็วพี่พี่ฝรั่งจะกระโดดแล้ว
อืม
ฝรั่งเขาหันมาแล้วตะโกนว่า go home แล้วกระโดดลงไปฮะ
อา
คราวนี้เนี่ยพี่ชาติ
อืม
ลุกขึ้นมาได้พยุงพี่นิดขึ้นมาพี่หม่องลุกขึ้นมา
ครับ
ชะโงกลงไปดูนี่มันปากเหวครับถ้าสมมติว่าพี่นิดเดินไปอีกนิดนึงเนี่ยนะครับพี่นิด
อืม
จะตกเหวไปกับฝรั่งแน่นอน
ครับ
ด้วยความที่อากาศรอบตัวมันเย็นขึ้นมาวืบขึ้นมา
อืม
ทำให้ทั้งทั้งสามคนเนี่ยนะครับคิดเลยว่าตรงเนี้ยอยู่ไม่ได้ละ
ครับ
พากันวิ่งหนีครับพากันวิ่งหนีอุตลุดออกมา
อืม
คราวนี้เนี่ยพี่หม่องแกเนี่ยเหมือนจะ ขาไม่ก้าวขาเนี่ยนะครับแข็งเดินไม่ไหวก็เลยเรียกพี่นิดพี่นิดเอาผมไปด้วยผมรู้สึกผมวิ่งไม่ไหวพี่นิดก็ ไว้
อืม
หันตัวกลับไปคว้ามือ พี่หม่องได้จับขึ้นหลัง ขี่หลังออกมาวิ่งด้วยความที่แบบทุลักทุเลฮะ
ครับ
วิ่งออกมาให้ถึงในจุดที่เป็นจุดรวมพลให้เร็วที่สุด
ครับ
ทั้งสามคนก็พากันวิ่งออกมาครับโดยที่ไม่สนใจอะไรละพอวิ่งออกมาได้จนถึงอ่าบริเวณที่เป็นจุดรวมพลนะพี่แจ็ค
อืม ครับ
เขาก็ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวิ่งกันออกมาแบบนี้
อืม
นะครับสัมภาระอะไรไปไหน คราวนี้เนี่ยพี่นิดตั้งสติได้เนี่ยนะฮะก็บอกกับทีมงานที่อยู่ด้านนอกว่า ผมผมเจอฝรั่งฝรั่งที่ไหนฝรั่งอยู่ข้างในฝรั่งกระโดดเหวลงไปเลยครับ
อืม อืม
คราวนี้ทั้งสามทั้งสามคนเนี่ยนะครับเขาก็มองหาเพื่อนกัน
ครับ
ทั้งสองคนมองหาเพื่อนกัน หายไปอยู่คนหนึ่ง
อืม
นั่นคือ พี่ชาติ
ครับ
พี่ชาติไม่ออกมาด้วย
อา
นะครับผมก็ถามพี่นิดว่าอ้าวพี่แล้ว พี่ชาติ แกไปไหนอะครับ ชาติมันเนี่ย วิ่งมาเนี่ยน่าจะวิ่งเตลิด มันจะมีร่องเขาที่เพิ่งดับเนี่ย
อืม
ตอนที่เราจะเข้าไปนั่งตรงที่เป็นลานกว้างอะ
ครับ
เราอะไปดับไฟตรงที่มันเป็นร่องเขาเป็นเนินเขา
ครับ
แล้วตัวถ่านเนี่ยตัวถ่านเนี่ยมันยังมันยังไม่ ไม่ลุกมาก
อืม
ก็คือยังติดอยู่ ชาติเนี่ยมันเหยียบก้อนหินแล้วพลิกตกลงไปข้างล่าง
อืม
ถูกไฟคอก
ครับ
นะครับ
อ่า
คราวนี้เนี่ยพี่หม่องตอนเช้าเนี่ยนะครับ
อ่า
พี่ทีมงานเนี่ยเขาก็ไปไปช่วยกันเอาร่างของพี่ชาติออกมา
ครับ
นะฮะคราวนี้เนี่ยพี่หม่องก็เล่าให้พี่นิดฟังว่า ผมอะว่าอยู่แล้วพี่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมเนี่ยนะสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ว่าบริเวณที่ที่เราไปนั่งกันตรงนั้นเนี่ยผมคุ้นๆผมคุ้นๆจังเลยว่ามันมันเป็นที่ไหนแต่มันมืดผมผม
อืม อืมอืม ครับ
ผมไม่ได้สังเกตอะไรมากมายแต่ผมคุ้นๆที่ผมบอกพี่ว่าผมคุ้นจังเลยอยากให้พี่ไปพักที่อื่น
อ่า อ่า ครับ
คือเมื่อปีก่อน
อ่า
นะครับช่วงของกลางกลางปีเนี่ย
ครับ
เขาเนี่ยได้เป็นคนเนี่ยนะครับ นำเจ้าหน้าที่ นะฮะมากู้เอาศพของ ชายชาวต่างชาติคนหนึ่งครับ
อืม
ขึ้นจากบริเวณหน้าผา
ครับ
แล้วเอามาพักอยู่บริเวณที่เขานั่งทานกาแฟกันเมื่อคืน
เมื่อคืนน่ะนะ
ใช่ครับ
เออ
เอามานั่งทานกาแฟกันเมื่อคืน
เออ
เพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นลานหินนะเป็นลานที่เป็นลานที่เป็นเรียบๆเอามาขึ้นมาจากเหวเสร็จก็เอามาพัก
อ่า ครับ
ซึ่งร่างของของชายคนนั้นเนี่ย เขาหายไปครึ่งตัว
อุ้ย
บริเวณใบหน้าครึ่งนึงเนี่ยก็เป็นเป็นกะโหลกก็ต้องไปพิสูจน์อ่ากันว่าเป็นใครเป็นบุคคล
อ่า
ใครเป็นอะไรเป็นอย่างเงี้ยเป็นประมาณบุคคลท่านไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
คราวนี้เนี่ย แล้วทำไมเองไม่บอกพี่วะมองตั้งแต่แรกผมจำไม่ได้จริงๆพี่
อืม
ว่าเป็นว่าเป็นบริเวณไหนเป็นตรงไหนแต่ผมจำได้ว่าที่บริเวณนั้นน่ะมันเหมือนคุ้นๆผมเคยมา
อืม
วันเนี้ยผมก็เลยถามไปว่าแล้วคราวนี้เนี่ย เราได้กลับไปทำอะไรกับตรงนั้นอีกไหมพี่เพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
go home เหมือนเขาจะกลับบ้าน
อืม
พี่นี่ก็เลยบอกผมว่าก็เลยพาเป็นพระนะครับเป็นพระเป็นอ่า
อ่า
เหมือนกับเป็นทำพิธี
อ่า
สู่ถอนวิญญาณนะนะครับ
ครับ
ผมก็ถามว่าเอ๊ะเขาเป็นคนต่างชาติอะวิธีแบบบ้านเราเนี่ยมันจะได้ผลไหมพี่
อืม
พี่นิดเขาก็บอกว่าน่าจะได้ผลนะเพราะว่าตั้งแต่เขาเนี่ยเอาพระเนี่ยนะครับเข้าไป
อืม
สู่ถอนวิญญาณเข้าไปเชิญวิญญาณออกมาจากจุดๆนั้นเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีใครได้พบอีกเลย หรือว่าการที่เขามา
อืม
go home go home เนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าการที่เขาอยากจะกลับบ้าน
อืม
นะฮะอยากจะออกจากพื้นที่ตรงนั้น หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องการตัวตายตัวแทนไปอยู่แทนเขาหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราว
อืม อ่า
สั้นๆที่ผมได้รับฟังมาจากพี่ๆที่เป็นผู้นำทางผมเข้าไปในป่า
อ่า อ่า อ่า
นะครับ
อ่า
เนี่ยแหละฮะพี่แจ็คประมาณนี้ฮะ
ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวนะคือ ตอนที่เจอยังไม่ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณถูกไหม
ใช่ฮะ
หลังจากที่เจอแล้วเนี่ยก็มีการกลับเข้าไปอีกอีกครั้งหนึ่งก็นิมนต์พระไปด้วย
ครับ ใช่
ไปทำพิธีเหมือนเชิญวิญญาณออก
ใช่ครับไปเชิญวิญญาณออก
แสดงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาคงอยากจะกลับบ้านคำว่า go home คือผมว่าตัวเขาอยากจะกลับบ้านอยากให้มีใครสักคนหนึ่งพาเขากลับบ้านแหละเอาในเมื่อจะใช้
ครับ ครับ
ความเชื่อทางฝั่งเขามันคงจะยากสำหรับเจ้าหน้าที่ทางเนี้ยก็เลยเฮ้ยอันเนี้ยถือว่าเป็น
ฮะ
พื้นที่บนบนบนแผ่นดินไทยก็แล้วกันอ่ะก็ใช้ความเชื่อแบบไทยเนี่ยแหละ
ครับ ใช่
เชิญวิญญาณออกมานะครับปรากฏว่าหลังจากเชิญไม่เจอละ
ครับ ครับ
ต่อให้เข้าไปตรงจุดนั้นยังไงก็ไม่เจอแสดงว่าก่อนหน้า
น่าจะไม่เจอ
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือถ้ามีคนเข้าไปก็อาจจะเจอ
อาจจะเจอครับอาจจะเจอ
เหมือนมาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ถูกไหม
เหมือนมาขอความช่วยเหลือครับว่าอยากกลับบ้านนะช่วยหน่อยเถอะอยู่ตรงนี้มานานประมาณเนี้ยฮะ
เออ เอาจริงๆละแค่ช่วงเวลามันก็ผิดละที่จะเข้าไปเจอ
ครับ
ต่างชาตินักท่องเที่ยวเดินอยู่คนเดียวในป่า
ฮะ ใช่ครับ
ถูกป่ะมันก็ผิดปกติแล้ว
ครับ
เออคือถ้าสมมุติว่าเดินตามเข้าไปเรื่อยๆแล้วไป ไปอยู่ตรงจุดนั้นแล้วมันเกิดตกเหวตามเข้าไปนั่นก็
ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ
ก็ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เออนะฮะ
นะครับ
นั่นคือเรื่องที่คุณอ้นได้ยินได้ฟังมาก็เลยเอาเรื่องนี้มา
ครับ ครับ
เล่าให้กับพวกเราได้ฟังกัน
ใช่เลยครับ
ขอบคุณมากๆคุณอ้นที่เอาเรื่องนี้มาเล่าพวกเราได้ฟังนะคุณอ้นนะ
ครับ ได้ครับพี่แจ๊คครับ
เออนะครับครั้งหน้าเหมือนเดิมถ้าไปได้ยินได้ฟังเรื่องอะไรอีกติดต่อมา
ฮะ ได้ครับพี่แจ๊คครับเดี๋ยวจะติดต่อมาเลยครับ
อ่า ได้เลยครับ
ก่อนจากกันไปครับพี่แจ๊คขอฝากร้านหมูปิ้งคุณย่าเจ้าเก่าสักนิดนึงได้ไหมครับพี่
ครับ เชิญเชิญเชิญ
โอ้ยฝากหมูปิ้งคุณย่า
เฮ้ยก่อนหน้านี้ก็หมูย่างไส้ย่างนี่หมูปิ้งอีกแล้ว
ครับ
อ้าวเชิญเชิญเชิญ
ฝากหมูปิ้งคุณย่าด้วยนะครับสำหรับแฟนๆชาวเดอะโกสนะครับถ้าใครอยู่เชียงใหม่
ครับ อืม อืม
มาแวะทานกันได้ครับหมูปิ้งไม้ละสามบาทอยู่ตรงหลังเทคโนตีนดอยใกล้กับตลาดเทพมงคลครับ
อืม อืม อืม
ราคาเป็นมิตรนะครับใกล้ชิดนักศึกษาจริงๆครับ
อืมสามบาทหายากเรื่องนี้นะ
หายาก
เดี๋ยวนี้ขั้นต่ำแบบเอาเอาแบบถูกๆสุดเลย ห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาท
ประมาณนั้นครับ
เอออืออ้าวใครที่อยู่เชียงใหม่นะไปอุดหนุนกันได้
ครับ ครับผม
สามบาทอะโหแจ๋วว่ะ
ไม้ละสามบาทครับ
อ่านะกินกับข้าวเหนียวสักสัก
ร้อน
สักห้าไม้ข้าวเหนียวสักสองกำลังดี
ๆกำลังดีครับ
เอ้ยโอเคโอเคได้คุณอ้นขอบคุณมากคุณอ้น
ฮะ ครับ ครับถ้าพี่แจ็คมีโอกาสมาเชียงใหม่เนี่ยแวะมาทานร้านผมได้เลยนะครับ
จ้า ได้สิไม่มีปัญหาสิไปแน่นอน
<laughs> ขอบคุณครับพี่แจ็คครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว